เรื่องเล่าลึกลับของคนชอบผี EP หนึ่งร้อยสิบห้า โรงพยาบาลร้างสี่แยกคูเมือง ลำพูน แสงไฟถนนที่สลัวสลัวๆตรงสี่แยกคูเมือง ไม่เคยสว่างเพียงพอที่จะให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยได้อย่างแท้จริง เพราะเงามืดขนาดใหญ่ของตึกสี่ชั้นที่ตั้งตระหง่านอยู่นั้น คอยกลืนกินทุกสายตาที่มองไป โรงพยาบาลเก่าซึ่งไม่มีใครย่างกรายเข้ามาเกือบ สามสิบ ปี ว่ากันว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลประจำจังหวัดลำพูนที่คับคั่งด้วยคนไข้ แต่แล้วโรคระบาดร้ายแรงก็เข้ามาในช่วงต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ มันเริ่มจากไข้ที่รักษาไม่หาย จนกลายเป็นปอดติดเชื้อ และแพร่กระจายรวดเร็วอย่างคาดไม่ถึง ในเวลาไม่กี่เดือนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สี่สิบ ราย หลายคนตายในห้องพักคนไข้ หลายศพไม่ได้เผาอย่างถูกต้อง เพราะญาติกลัวการติดเชื้อ โรงพยาบาลถูกปิดแบบกระทันหัน เหลือเพียงอาคารร้างกับข่าวลือที่เล่าต่อกันมา ค่ำคืนวันศุกร์นักศึกษากลุ่มเล็กๆ จากเชียงใหม่ ขับรถเข้ามาเที่ยวลำพูน พวกเขาสนใจตำนานท้องถิ่น และอยากลองพิสูจน์สิ่งลี้ลับ โรงพยาบาลคูเมืองถูกเลือกเป็นจุดหมาย แน่ใจเหรอวะว่าจะเข้าไปจริง ๆ เสียงของต้นเอ่ยขึ้น เขายืนมองอาคารร้างด้วยความลังเล ก็มันดังนี่หว่า คนลำพูนยังเล่าว่า ตอนดึกๆ เห็นคนไข้เดินอยู่ที่ระเบียง ถ้าไม่ลองแล้วจะรู้อะไร แพลวพูด พลางยกมือถือขึ้นเตรียมถ่าย อากาศเย็นเฉียบทั้งเป็นต้นกันยา ลมพัดผ่านเข้ามาจากด้านในอาคาร ส่งกลิ่นอับคลุ้ง เหมือนผ้าพันแผลเก่าที่ชื้นและเลือดแห้งคละเคล้า ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้ามาในโถงรับแขก ราวเหล็กขึ้นสนิม และเก้าอี้พลาสติกหักพังยังคงกองอยู่ บนกำแพงมีคราบน้ำลายเป็นเส้นยาวลงมา เหมือนร่องรอยการร้องไห้ เฮ้ย ได้ยินไหม เหมือนมีเสียงคนไอ นกกระซิบเบาๆ เสียงนั้นดังจริง แผ่วเบาเหมือนคนเจ็บหนัก หายใจติดขัด แผ่วๆ อยู่ในความมืดชั้นสอง พวกเขาเดินขึ้นบันไดเหล็ก เสียงดังเอียดอาดไปทั้งชั้น เมื่อถึงห้องผู้ป่วยรวม ประตูไม้ผุพังยังคงปิดไม่สนิท เมื่อดันเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนแข็งค้าง เตียงเหล็กเรียงกันเป็นแถวยาว ผ้าปูเตียงกลายเป็นสีเหลืองกรอบ บางเตียงยังมีคราบดำเหมือนเลือดเกราะติด ผ้าม่านที่กั้นเตียงขาดรุ่งริ่งพริ้วไหว อุ๊ยตายแล้ว เห็นไหมตรงนั้น แผลวชี้ไปที่ปลายห้อง มีเงาร่างซีดเสียวเหมือนคนไข้ สวมชุดผู้ป่วยเดินช้าๆ หลังค่อม หัวหันเอียงไปด้านข้าง เหมือนกระดูกคอหัก ร่างนั้นไม่ส่งเสียง แต่ฝ่าเท้าที่ลากไปตามพื้นกลับได้ยินชัดเจน อย่าไปมองตาเขา เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากมุมห้อง เหมือนเสียงของผู้หญิงที่เตือน แต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ตำนานที่เล่ากันว่า โรคระบาดที่ฆ่าชีวิตคนที่นี่ไม่ได้มาจากธรรมชาติทั้งหมด แต่มีข่าวลือว่า ตอนนั้นโรงพยาบาลทดลองยารักษาโดยไม่บอกกับผู้ป่วยจริง ๆ ยาบางชุดทำให้ปอดพังและติดเชื้ออย่างรุนแรง ญาติคนไข้บางรายรู้ความจริง แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะถูกข่มขู่ คนที่ตายไม่ได้จากไปอย่างสงบ แต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความทรมาน วิญญาณเหล่านั้นเลยไม่เคยยอมออกจากตึก ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกใกล้เคียง มักได้ยินเสียงหามคนไข้ในตอนดึก เห็นเงาคนเดินริมหน้าต่าง หรือบางครั้งได้ยินเสียงหมอเรียกชื่อผู้ป่วยที่เสียไปแล้ว เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที แต่สำหรับนักศึกษากลับเหมือนชั่วโมงยาวนาน ไฟฉายส่องไปเจอป้ายชื่อคนไข้ที่ยังแขวนอยู่กับเตียงหนึ่ง สุพจน์ กิตติวัน สองห้าสามสอง ทันใดนั้นเสียงไอรุนแรงก็ดังลั่นห้อง เหมือนมีหลายสิบคนพร้อมกัน ทุกคนแตกตื่นวิ่งออกจากห้อง บันไดที่ก้าวลงไปกลับยาวไม่สิ้นสุดเหมือนวนซ้ำ ต้นร้องลั่น เฮ้ย ทำไมไม่ถึงชั้นล่างสักที รอบตัวพวกเขามีเงาคนไข้ล้อมไว้มากขึ้น บางคนถือสายน้ำเกลือที่ขาดวิ่น บางคนปากซีดแต่ยังพยายามเรียกหา หมอช่วยด้วย แพลวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่หน้าจอกลายเป็นสีดำ สะท้อนใบหน้าตัวเองที่ซีดเสียวเหมือนคนตาย อย่าอยู่ต่อเลย ออกไปเถอะ เสียงหญิงลึกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้หูของนกอย่างชัดเจน แล้วอยู่ดีๆ ประตูทางออกก็โผล่ขึ้นตรงหน้า ทุกคนวิ่งพุ่งออกไปทันที เมื่อถึงด้านนอก ทั้งสี่คนหอดหายใจหนักเหมือนเพิ่งรอดตาย แต่เมื่อหันกลับไปมองอาคารร้าง เงาของคนไข้หลายสิบตัวยังคงยืนอยู่ตรงระเบียง มองลงมาที่พวกเขาเงียบๆ หนึ่งในนั้นคือชายรูปร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อกาวเปื้อนเลือดแห้ง ใบหน้ามีแต่รอยบิดเบี้ยว เขายกมือขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังสั่งให้ใครสักคนกลับเข้ามา ตั้งแต่นั้นมาทั้งกลุ่มไม่เคยพูดถึงคืนนั้นอีก แต่ข่าวลือโรงพยาบาลคูเมืองกลับยิ่งดังขึ้น ชาวบ้านบอกว่าทุกครั้งที่มีคนเข้าไป จะมีเสียงใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาในห้องผู้ป่วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือของคนที่ไม่เคยได้กลับออกมา ที่มาและมูลเหตุของเรื่อง โรงพยาบาลเก่าตรงสี่แยกคูเมือง จังหวัดลำพูน เคยถูกปิดหลังเกิดโรคระบาดรุนแรงในทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก หลายรายไม่ได้ทำพิธีศพตามความเชื่อ เพราะกลัวการติดเชื้อ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าขานกันว่าวิญญาณคนไข้ยังวนเวียนอยู่ โดยเฉพาะช่วงกลางคืน